ไฟรถไฟรถไฟ
นี่คือใครอยู่ที่ไหน
นี่คือนี่คือ นี่คือ
อันนี้คือเจ้าของบ้านแบเบล ฮัลโหล
Hallo,
<laughs> Nice to meet you.
wie geht's, wie steht's?
<laughs> Oh, schön เนี่ย
Ja, äh, das hier sind Blutorangen.
See Orangen.
Ja,
อืม
und werden allmählich reif. Die rot, äh, mit rotem Saft. Ja.
Selber selber gießen.
Äh, ich habe da ein, im, in einem Schrank auf der anderen Seite ist ein Computer, der, ja, der ist so eingestellt, dass er morgens fünf Jahre lang war.
อืม ชมบรรยากาศอ้ออยู่
Ja.
Fünf Jahre.
บนภูเขา อากาศดีมาก อืม ดูสิเนี่ยอยู่คนเดียว เพื่อน
Cello ชนะ
เพื่อนพี่ละออ
เออ
เราเดินขึ้นมาบนเขานะคะ พอดีลิฟต์เสีย สี่ชั้น
Blüten, äh,
พี่ออบอกเหนื่อยเลย นี่แกก็ชอบปลูกต้นไม้นะ แล้วอยู่คนเดียว แกว่าแกจะเลี้ยงแมวอยู่ เลยถามว่าดูแลได้ยังไง แล้วเขาก็มีตัวเปิดน้ำเนาะ ที่นี่เขาก็เราก็ไม่เคยทำ เขาก็ทันสมัยเนาะ เปิดน้ำแล้วก็รถน้ำก็จะออกมาตาม ฮะ อะไรพี่ <laughs> และที่สำคัญ บ้านอยู่ติดริมทะเล โอ้ย สวยมาก มีบ้านแบบนี้นะ ก็น่ามีความสุขแล้วในชีวิต ดูสวยค่ะ อันนี้ก็คือบ้านชั้นบนดาดฟ้า ของแก
Die kleinen,
ดีดีดีเด
nee, das ist
Basilikum
Basilikum.
Basilikum
Ja.
หอมหอมหอม Riechen riechen หอม
ใบ
Basilikum
อ่ะ พี่ออเขาก็พาชมสวนเนี่ย
ในบ้านพี่ก็มีนะนกตัวเนี้ย
เหรอ
โอ้เราจะต้อง
เราก็ตามแกไป
เราจะต้องกลับไป Farbe นะ It my my is sehr sehr alt
Ja,
มันเก่ามากนี่นี่นี่คือ
äh, äh,
Farbe นะนี่ดู น้อยกว่า Farbe
äh, neu, neu gestrichen, ja.
นะเอออีกไว้ in Thailand wie in Indien Baum
Von mir aus
เอามาชมสวน
Nee, der, der war,
สวนกันต่อนะคะ
der war
สวนเขาก็ฟ้างมากเลย อยู่คนเดียวดูสิ
und äh, hat abgeschnitten.
แต่แกก็ยังทำงานอยู่นะ
Und da habe ich die, die Stämme abgeschnitten
ไม่น่าเชื่อ
Und nur, ähm,
แกก็
das, und das, alle die sind neu gewachsen innerhalb von drei Monaten.
ก็ จะเดินช้าๆ แต่ก็
Ja, sehr schön, ne?
อายุ ก็เจ็ดสิบ
Ja, schön, schön.
เก้าแล้วนะ
Braten, ne?
ก็ยัง
Und das ist halt
ทำงาน อืม มาดูน้ำตกกันจ้ะ ใครจะเอาไปเป็นดีไซน์เนี่ย ก็ได้นะคะ สวยมาก
Photovoltaik,
อืม
aber die kosten Tausende von Euros, kann ich mir nicht leisten.
โอ้ อะ ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยได้ที่ว่าร้องที่ดีรถอ่ะ
รถอะไรร้องอะไรร้องเพลง
ที่คนเขาดูกันเต็มอ่ะ เสียดายไม่ได้รูป
Was soll ich hier reintun, wenn,
<laughs> ไม่เอาอะนิดหนึ่ง
Wie bitte?
ja, oh, wenn, äh, wenn alle Fische tot sind, was soll ich?
Ja.
ค่ะ
Du machst weiter oder nicht?
Nein, ich will keine
Farbe.
neue Farbe mitgebracht.
Mhm. Mhm. Ah, zusammen. Das ist uh, Fry Mix. Er ist uh, gentleman.
ทำให้สะอาดเลยนะ
ถอนถอนหญ้าแล้วก็กวาดกวาดเตียนนิกเลย
Ja, ich bin am Überlegen.
เราสนใจต้นนี้มากเลยค่ะนี่ เหมือนใบตาลเลย พอเขาออกมาเขาเป็นขาวๆจะสวยมาก ไอเอ่ยสีม่วงสวยมาก
เออ
สวยค่ะ
เดี๋ยวฮะ
ร้องเก่งนะน่ะ ร้องเป็นไหม
ฮะร้องไม่เป็น <laughs> ทำไปกับเขาเฉยหรอก
Was Was noch mal hat nicht gehört
ดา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 
Nicola
Ecke, die Ecke.
สปาเกตตีซอสซอสที่ไม่มี
อ๋อสปาเกตตี
อื
อืม
ม
Öl. Mit Öl.
Auf jeden Nein, um Gottes Willen kein Öl.
จัสซี่
Mhm.
สปาเกตตี von
Nee, weißt du, wenn du Öl dran machst, dann äh, geht das,
อิตาลี Ohne ohne Öl innen
legt sich das Öl um die, um die äh, Spaghettifäden rum und lässt die Soße nicht äh, dran haften.
aber Sahne ist gut.
อืม
Deswegen sind meistens,
Ja, Jürgen immer Sahne und Öl.
ähm,
โอ้ einen
กินให้อร่อยกินเถอะปฏิ
muss man dann aufstehen und gucken, oh, wo bist du, Mond? Guter Mond, du gehst so still.
อะ คือสามารถพูดว่า Abenteuer ได้ไหม เขาเรียกอะไร Abenteuer Abenteuer
คืออะไร
Abenteuer เหรอ
ลองพูดภาษาไทยก่อนสิ
อืม
ผจญภัย ยามค่ำ Abenteuer ก็ผจญภัย Abend ก็ตอนเย็น
แล้วตอนนี้สองทุ่มหรือยัง โอ้บรรยากาศดูดิรอบๆ ตอนนี้อยู่ที่ระเบียงนะคะ อยู่ชั้นสี่ บ้านของนะครับ คุณแบเบลนะคะ คนเขาเป็นคนเยอรมัน แต่ว่าเขามา มีสามีอยู่ที่นี่ วันนี้ก็จะเปิดแชมเปญกันที่บ้านนะคะ เวลาซุมดิส
Ja, das kleine Stückchen Wolke ist noch drüber.
อ่าเชิญ
โอ้ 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 good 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 นี่คือสปาเกตตี้อิตาเลียน อืมยา เออ
ปึ๊บวับ
โอเคแล้ว
โอ้โอ
อ่า
Macht nichts.
อ่า
โอ้โอ
Die Tischdecke ist, kann man gewöhnen.
เอาปะละปะละ
อย่าโอเค สปาเกตตี้แล้วก็มี Rotwein กินให้อร่อยและ
Das ist kein Rotwein, das ist
แซ่บ